TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ต่างชาติรีวิววัดโพธิ์แบบนี้ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็พากันมาล้นวัดสิคะ วัดโพธิ์มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร และถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ต้องการจะเรียนรู้และสัมผัสกับวัฒนธรรมของประเทศไทย ต้องเข้าไปเยี่ยมชมให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต และจากข้อมูลที่แอดได้รวบรวมมา วัดโพธิ์เป็นวัดเก่าแก่ และถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 สร้างขึ้นเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้เล่าเรียนพระปริยัติธรรม เดิมเป็นวัดโบราณ ชื่อว่า วัดโพธาราม มีการสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ราวๆรัชสมัยของสมเด็จพระเพทราชา และเป็นที่ประดิษฐานของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้มาจากลังกา ทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปในชื่อว่า วัดโพธิ์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 1 เมื่อทรงย้ายพระนครมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา จึงโปรดเกล้าให้บูรณะวัดโพธิ์ให้งดงามบริบูรณ์ขึ้น พร้อมกับพระราชทานนามว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้โปรดให้เปลี่ยนชื่อเป็น วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แต่คนทั่วไปก็ยังคงเรียกขานกันเรื่อยมาว่า วัดโพ หากนับความเก่าแก่ของวัดตั้งแต่ก่อนได้รับการสถาปนาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีอายุมากกว่า 300 ปีแล้ว นอกจากนี้ วัดโพก็ยังได้ชื่อว่า เป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วย เนื่องจากในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 3 มีพระราชประสงค์ให้จารึกตำรายาและความรู้ต่างๆ ลงบนแผ่นหินอ่อนประดับไว้รอบๆวัด เพื่อให้ประชาชนในสมัยนั้นได้เรียนรู้และมีความรู้เพิ่มเติม ซึ่งในปัจจุบันตำราจารึกเหล่านั้น หรือจารึกวัดโพธิ์ได้กลายเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก จากมติขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2554 วัดโพธิ์ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทย โดยมีจำนวนประมาณ 99 องค์ เป็นศูนย์รวมของความรู้ทางด้านการแพทย์โบราณ เต็มไปด้วยตำรา สถาปัตยกรรม ประติมากรรม และวรรณคดี ซึ่งถือได้ว่ามีประโยชน์มากมายสำหรับชนรุ่นหลัง และหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญของวัดโพธิ์ที่ชาวต่างชาติพากันพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือ พระนอนวัดโพ หรือพระพุทธไสยาสน์พระพุทธรูปขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพ ยาว 46 เมตร กว้าง 2.5 เมตร ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ และหลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้แวะมาเที่ยวชมวัดโพธิ์แล้ว พวกเขาต่างก็พากันกลับไปรีวิวและยกให้วัดโพธิ์คือหนึ่งในสถานที่ที่ไม่ควรพลาดหากมาเยือนกรุงเทพ โดยเว็บไซต์แนะนำการท่องเที่ยวชื่อดังอย่าง Tripadvisor เองก็ได้จัดให้วัดโพธิ์คือสิ่งที่น่าสนใจหรือสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับที่1ที่ต้องมาสัมผัสให้ได้หากมาเที่ยวที่กรุงเทพประเทศไทยแซงหน้าพระบรมมหาราชวังไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องของอันดับนั้นเราอาจจะไม่ต้องไปใส่ใจกันมากก็ได้นะคะ เนื่องจากแต่ละเว็บไซต์หรือแต่ละสำนักต่างก็ใช้ปัจจัยที่เป็นตัวชี้วัดให้คะแนนที่แตกต่างกันไปทำให้อันดับมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละเว็บ แต่ที่แน่ๆคือทั้งวัดโพธิ์วัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง หรือแม้แต่วัดอรุณ ก็มักจะติดอยู่ใน 10 อันดับแรกเสมอๆ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมรีวิวที่ชาวต่างชาติพากันเขียนถึงวัดโพธิ์มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ รีวิวแรกเป็นรีวิวจากชาวอังกฤษนะคะ วัดพระเชตุพนหรือที่รู้จักกันในชื่อของวัดโพธิ์เป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องไปเที่ยวชมให้ได้หากไปเยือนกรุงเทพ ผมและภรรยาได้ไปเยี่ยมชมที่นั่น ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของคณะทัวร์ เราจองทัวร์ล่วงหน้ากับตัวแทนการท่องเที่ยว ตั้งแต่ก่อนที่จะเดินทางออกจากอังกฤษ และนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่ามากๆ ไกด์มารับเราที่โรงแรมและพาเราเที่ยวไปรอบเมืองด้วยวิธีการเดินทางที่หลากหลาย เราได้เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดทั้งหมด ความรู้ของเขาเกี่ยวกับสถานที่ทุกแห่งที่ไปเยือนนั้นมีค่าอย่างยิ่ง และเขาก็ช่วยให้เราไม่ต้องหยุดอ่านประวัติศาสตร์ของแต่ละสถานที่ วัดโพธิ์จะเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของพระพุทธไสยาสน์ซึ่งมีความสูง 15 เมตร และยาว 46 เมตร ถือว่าเป็นวัดที่น่าประทับใจอย่างยิ่งสำหรับเรา และด้วยขนาดที่ใหญ่รวมถึงทุกสิ่งที่อยู่ภายในวิหารพระนอน มันจึงทำให้เราได้ภาพสวยๆออกมาได้ยากมาก แต่การพกกล้องติดตัวไปด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง เราสามารถมองเห็นวิวที่สวยงามได้ในขณะที่เราเดินไปรอบๆส่วนอื่นๆของวัด การไปเที่ยวชมพร้อมกับไกด์ผู้รอบรู้คือข้อได้เปรียบสำหรับคุณ เนื่องจากเขามีการอธิบายชื่อและประวัติของแต่ละส่วนให้คุณได้รู้ และเขาก็ช่วยประหยัดเวลาอันล้ำค่าให้กับคุณด้วย เพราะคุณยังสามารถไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอื่นๆได้ในวันเดียวกัน หากว่าคุณต้องการ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวอเมริกันนะคะ พระพุทธไสยาสน์คืออีกอย่างที่ต้องไปชมให้ได้เมื่อมากรุงเทพ สถานที่นั้นอยู่ค่อนข้างใกล้กับพระบรมมหาราชวัง คุณจึงสามารถเดินไปถึงได้ง่าย พระพุทธไสยาสน์นั้นงดงามตระการตาอย่างไม่น่าเชื่อ และก็เช่นเดียวกับวัดส่วนใหญ่ คุณจะต้องถอดรองเท้าเพื่อเข้าไปข้างใน ดังนั้นฉันแนะนำให้คุณสวมหรือนำถุงเท้าไปด้วย จะได้ไม่ต้องเดินเท้าเปล่า และเรื่องของการแต่งกายนั้น ที่นั่นก็เข้มงวดมากๆด้วยเช่นกัน รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวออสเตรเลียนะคะ นี่คือหนึ่งในพระพุทธรูปที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง และมันก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงอิทธิพลทางพุทธศาสนาอันแข็งแกร่งในกรุงเทพอีกด้วย ผู้เข้าชมจะต้องถอดรองเท้าและเดินไปตามเข็มนาฬิกา มีมุมเล็กๆให้ถ่ายรูป อย่างไรก็ตาม วันที่ฉันไป คนแน่นมาก เนื่องจากเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ในประเทศไทย เพื่อเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถานที่แห่งนี้งดงามมาก และถ้าคนไม่แน่นจนเกินไป คุณก็สามารถนั่งสมาธิได้ ฉันบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ากับการไปเยี่ยมชมมากๆ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวเนเธอร์แลนด์นะคะ วัดโพธิ์เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ ยาว 46 เมตร ปิดด้วยทองคำเปลว นอกจากรูปปั้นที่น่าประทับใจแล้ว วัดโพธิ์ยังมีชื่อเสียงในด้านสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งและรายละเอียดอันวิจิตรบรรจง กลุ่มอาคารของวัดประกอบด้วยอาคาร ลาน และส่วนอื่นๆอีกหลายแห่ง ซึ่งล้วนตกแต่งด้วยงานแกะสลักอันวิจิตร กระเบื้องหลากสีสัน และจิตรกรรมฝาผนังอันน่าทึ่ง วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องไปเยี่ยมชมให้ได้สำหรับทุกคนที่สนใจวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ไทย รีวิวต่อมานะคะ บริเวณวัดเต็มไปด้วยระฆังศักดิ์สิทธิ์ ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีสีสันสดใส และประติมากรรมสำริดเมื่อรวมกันแล้วทำให้ที่นี่กลายเป็นภาพที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง ผนังได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง ด้วยการแกะสลักอย่างประณีต พร้อมกับมีการออกแบบสีสันที่สดใส เรารับรองได้เลยว่า คุณจะต้องตะลึงเมื่อได้เห็น ภายในวัดก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่รายล้อมไปด้วยศาลเจ้าและโบราณวัตถุต่างๆ บรรยากาศก็เงียบสงบ ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการใช้เวลาสัก 2-3 ชั่วโมงเพื่ออยู่กับตัวเอง รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวเกาหลีใต้นะคะ บรรยากาศดี สวยงาม มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายอยู่เบื้องหลังสถานที่แห่งนั้น ฉันได้ถ่ายรูปมามากมาย และโดยรวมแล้วการไปเยี่ยมชมที่นั่นก็เป็นประสบการณ์อันยอดเยี่ยมสำหรับฉัน รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวฟิลิปปินส์นะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในชื่อของวัดโพ และมีชื่อเสียงมาจากพระพุทธรูปปางไสยาทองคำยาว 46 เมตร และสูง 15 เมตร อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากพระพุทธรูปดังกล่าวแล้ว สถานที่แห่งนี้ก็ยังควรค่าแก่การไปเยี่ยมชมด้วยความกว้างใหญ่ไพศาล กลุ่มอาคาร และสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งอื่นๆที่มีอยู่มากมายอีกด้วย วัดแห่งนี้ถูกจัดอันดับให้เป็นที่หนึ่งสำหรับวัดที่น่าไปเยี่ยมชมในกรุงเทพ วิธีที่สะดวกที่สุดในการไปยังวัดแห่งนี้ก็คือ การนั่งเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาและลงที่ท่าเรือแปดท่าเตียน จากวัดโพใช้เวลาประมาณ 10 นาทีในการเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวัง อย่านั่งตุกตุกเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะถูกหลอกลวงได้ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวเวียดนามนะคะ ที่นั่นคือวัดที่ยอดเยี่ยมมาก มรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยมีความน่าหลงใหลและสร้างแรงบันดาลใจได้เสมอ อาณาเขตของวัดค่อนข้างใหญ่ ทำให้คุณอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งสำหรับชื่นชมให้ทั่วทั้งวัด ฉันชอบโมเสก ภาพวาด และรูปปั้นต่างๆมาก แน่นอนว่าพระพุทธไสยาสน์องค์นั้นก็ดูน่าทึ่ง เช่นเดียวกับภาพวาดบนพระบาทของพระองค์ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวสิงคโปร์นะคะ ดูแล้วมันน่าตื่นเต้นและน่าทึ่งมาก จริงๆแล้วมีวัดอยู่มากมายที่คุณสามารถไปเยี่ยมชมได้ แต่ที่นั่นคือวัดที่ฉันชอบมากที่สุด มันไม่มีอะไรจะมาเทียบได้เลย และมันจะทำให้คุณตื่นเต้นจนแทบจะหยุดหายใจ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวมาเลเซียนะคะ ก่อนที่จะไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ คุณจะต้องตรวจสอบเรื่องเวลาเปิดปิดของที่นั่นให้ดีก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงให้คนขับรถตุ๊กๆหลอกลวงคุณได้ ได้โปรดแต่งกายอย่างสุภาพเรียบร้อยและเหมาะสม อย่าสวมเสื้อแขนกุดและกางเกงขาสั้น และอย่าลืมเตรียมถุงพลาสติกสำหรับใส่รองเท้าไปด้วย พระพุทธรูปองค์นั้นก็ดูน่าทึ่งมาก ทั้งจากขนาดและตำแหน่ง พื้นที่เซลฟี่ที่ดีที่สุดคือ ปลายเท้า ได้โปรดสังเกตและเคารพผู้อื่นที่ไปที่นั่นเพื่อสวดมนต์ด้วย รีวิวต่อมานะคะ ที่นั่นคือสถานที่ที่ใหญ่โตและสวยงาม มันน่าสนใจมากที่ได้เรียนรู้ภูมิหลังของวัฒนธรรมไทยจากที่นั่น โดยเฉพาะความคล้ายคลึงกันกับศาสนาฮินดู รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวเยอรมันนะคะ สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่ทุกคนที่สนใจในสถาปัตยกรรมโบราณต้องไปเยี่ยมชมให้ได้ มีพระพุทธรูปหลายร้อยองค์ให้ชื่นชม ผนังภายในวัดก็ยังตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงอีกด้วย นอกจากนี้วัดก็ยังเป็นศูนย์ฝึกสมาธิอีกด้วย ทำให้ที่นั่นเป็นสถานที่ที่เหมาะมากสำหรับหลีกหนีจากความวุ่นวายภายในเมือง เราขอแนะนำเลย รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวอังกฤษนะคะ หากคุณกำลังมองหาสถาปัตยกรรมไทยโบราณและดั้งเดิมที่น่าทึ่ง วัดพระเชตุพนเป็นสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของศาลาหลวง เจดีย์โบราณ และเจดีย์สีทอง ซึ่งมันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต นอกจากนี้แล้ว ภายในวัดก็ยังมีภาพวาดและประติมากรรมไทยในแบบดั้งเดิม ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณต้องตกตะลึงจนแทบจะลืมหายใจ ผมคิดว่าคุณคงไม่อยากพลาดไปเที่ยวชมทัศนียภาพอันน่าทึ่ง เพื่อสัมผัสกับความงามและประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ใช่ไหมล่ะ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวดูไบนะคะ พระใหญ่เป็นสิ่งที่ต้องไปชมและเป็นไฮไลท์สำหรับนักท่องเที่ยวอย่างชัดเจน ผมเสียเงินไป 200 บาท ซึ่งถือว่าแพงที่สุดเท่าที่ผมจ่ายไปในทุกที่ในประเทศไทย แต่มันก็ยังคุ้มค่ามาก องค์พระมีขนาดใหญ่มาก และเป็นสถานที่ที่น่าไปเยี่ยมชมเป็นอย่างยิ่ง พื้นที่รอบๆก็น่าทึ่งและมีอะไรให้เข้าไปชมมากมาย สถานที่แห่งนี้น่าทึ่งและคุ้มค่ากับการเดินทางไปเยี่ยมชมอย่างแน่นอน รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวอเมริกันนะคะ นี่คือวัดพุทธขนาดใหญ่ที่สวยงามและน่าอัศจรรย์มาก ไม่เพียงแต่พระพุทธไสยาสน์เท่านั้น แต่ส่วนอื่นๆของวัดก็ยังสวยงามตระการตาอีกด้วย นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่น่าไปเยี่ยมชมมากที่สุดของกรุงเทพ รีวิวต่อมานะคะ คุณจะต้องมาเห็นด้วยตาของคุณเอง ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อยู่ที่ 200 บาทต่อคน ซึ่งค่อนข้างถูกมากสำหรับแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแบบนี้ เราทึ่งมาก บริเวณวัดสวยงามน่าเดินชมมาก และพระพุทธไสยาสน์ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องมาเห็นด้วยตาของคุณเอง มันใหญ่โตมาก เราชอบที่นั่นมาก และยกให้เลยว่า ที่นั่นเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เราชื่นชอบมากที่สุดในกรุงเทพ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวอังกฤษนะคะ การเยี่ยมชมพระพุทธรูปที่วัดแห่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้ ที่นั่นมีพระเยอะมาก ซึ่งผมคิดว่ามีมากกว่า 250 องค์ มีหลายองค์ที่เหมือนกัน แต่ที่เด่นที่สุดคือ พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ครับ และด้วยขนาดขององค์พระรวมถึงจำนวนคนที่เยอะมาก ทำให้การจะได้ภาพดีๆนั้นก็ยากมากตามไปด้วย และได้โปรดอย่าลืมแต่งกายด้วยความสุภาพ เพื่อแสดงความเคารพต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวอเมริกันนะคะ ขอสตันสัก10 วิ พระนอนไม่ควรอยู่ในสิ่งที่คุณพลาดเมื่อไปเที่ยวที่กรุงเทพ สิ่งที่คุณจะได้เห็นจริงๆ ทั้งความงดงาม ขนาด รวมถึงวัสดุที่ใช้ทำ มันจะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง และฉันก็โชคดีมากที่ได้ไปที่นั่นในช่วงเวลาที่การท่องเที่ยวกำลังซบเซา รีวิวต่อมานะคะ วัดโพธิ์ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ เข้าถึงได้ง่ายด้วยรถไฟฟ้า BTS และรถไฟใต้ดิน พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่นี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากให้ไปที่นั่น ภายในวิหารดูแน่นเกินไปที่จะรองรับคนหลายร้อยคนในเวลาเดียวกัน เพื่อแย่งกันชมหรือถ่ายรูป รอบๆวัดมีภาพวาดฝาผนังและรูปปั้นมากมาย ซึ่งเป็นที่มาของโรงเรียนนวดแผนไทย นอกจากนี้ คุณก็ยังสามารถชมรูปปั้นท่าโยคะต่างๆได้อีกด้วย มีค่าเข้าชมสำหรับชาวต่างชาติ แต่ฟรีสำหรับคนไทย รีวิวต่อมานะคะ เป็นวัดที่สวยงาม สะอาด และมีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย และมีพระพุทธรูปใหญ่โตอลังการเหมือนกับที่ผมเคยเห็นมาจากโซเชียลเลยครับ รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวอังกฤษนะคะ วัดโบราณแห่งนี้เป็นที่ตั้งของเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปหลายร้อยองค์ และศูนย์ปฏิบัติธรรม ผนังเต็มไปด้วยจารึกโบราณและจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย สำหรับทุกคนที่กำลังมองหาการสำรวจด้านจิตวิญญาณของกรุงเทพ วัดพระเชตุพนเป็นสถานที่ที่คุณจะต้องไปเยี่ยมชมให้ได้ ด้วยบรรยากาศอันเงียบสงบ และสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง คุณจึงสามารถหลงเสน่ห์ความงดงามของเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่แห่งนี้ได้อย่างง่ายดาย รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวดูไบนะคะ ที่นั่นเป็นวัดที่ยอดเยี่ยมมาก คุณจะต้องแวะไปเยี่ยมชมเมื่อไปเที่ยวที่กรุงเทพ พระพุทธไสยาสน์ทองคำองค์ใหญ่ก็น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในตอนกลางคืน เมื่อต้องแสงไฟ องค์พระจะต้องสวยงามจับใจอย่างแน่นอน รีวิวต่อมานะคะ นี่คือพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย หากมาเมืองไทย คุณจะต้องมาที่นี่ให้ได้สักครั้ง เพราะมันงดงามจริงๆ การเดินทางมาที่นี่ทางเรือก็สะดวกมาก รีวิวต่อมาเป็นรีวิวจากชาวอเมริกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องไปชมให้ได้ วัดสวยงามมาก โมเสกมีความงดงามและซับซ้อน พระพุทธรูปทองคำองค์นั้นก็ดูน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง สิ่งเดียวที่ฉันเสียใจก็คือ ฉันไม่ได้ว่าจ้างไกด์เพื่อนำเที่ยวที่นั่น รีวิวสุดท้ายนะคะ การไปเยี่ยมชมวัดแห่งนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ และเราก็ชอบมันมาก จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากอ่านหรืออยากชมต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ